สวัสดีค่ะ ใครมีอาหารกินกันหรือยัง นี่เลย วันนี้พี่ชื่นขออนุญาตเสิร์ฟอีกวันหนึ่ง นี่ค่ะปลาเผา ปลาเผาร้านดังเลยนะคะเนี่ยลูกชายซื้อมาให้กิน ถ้าเขาไม่ซื้อมาให้กินพี่ชื่นก็ไม่ได้ออกไปซื้อหรอก นี่ค่ะกำลังตำน้ำพริกอยู่ ลูกชายซื้อปลาเผามาให้ โอ้โห ได้จัดสองเมนูเลย จัดไปเลยค่ะสองเมนู นี่น้ำพริก อันนี้น้ำพริกกะปิฝีมือพี่ชื่นนะคะ น้ำพริกก็ก็สูตรเดียวกันเลยที่พี่ชื่นทำวันนั้น แต่วันนี้พี่ชื่นใช้ตำเอานะคะ ที่ขาดไม่ได้คือต้องใส่กุ้งแห้งด้วยสูตรของพี่ชื่นนี่ค่ะ มะเขือพวงพริกขี้หนูหอม แต่ว่าน้ำพริกกะปินี้เห็นพริกเยอะๆนี้มันไม่เผ็ดนะคะ พี่ชื่นไม่ได้ตำพริกใส่เยอะ เอาลอยไว้เผื่อใครอยากกินลูกโดดก็กินไปใช่ไหมคะ ก็จะทานกับผักสดเนี่ยนะ มะเขือพวงค่ะ ก็จะมีมะเขือพวง มะเขือพวงที่ทานกับน้ำพริกกะปิจะอร่อยมากเลย ก็จะกรอบๆ แล้วก็จะหอมแบบหอมเหม็นเขียวนิดๆอ่ะ ก็จะมีแตงกวาและหน่อไม้ขายไม่ได้คือหน่อไม้พี่ชื่น วันนี้ผักสดทั้งนั้นเลยค่ะ จะให้กินเพื่อสุขภาพกันเลยนะ และต่อไปก็จะมีฝักกระถินกระหล่ำนี่ดูผักบุ้งของพี่ชื่นนี่อ่อนเยอะเลย ผักบุ้งในสระนี่ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะมีอะไร ผักหวานจีน ผักหวานจีนนี่อร่อยนะคะ กรอบ แล้วเขาจะได้กลิ่น กลิ่นขิวๆหน่อยอะ แต่ก็อร่อย กรอบหวานอร่อยหอม ก็มียอดกระถิน ยอดอะไรนะ ยอดมะขาม ขาดไม่ได้ต้องยอด ยอดมะขามนี่อร่อยสุด นี่ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะมีนี่เลยค่ะ ต้ม อันนี้ต้ม ต้มหัวพุงไข่ แต่ไม่มีหัวหรอก มีแต่พุงกับเนื้อปลาพุงเยอะเลยนะเนี่ย ในนี้พุงปลาทั้งนั้น แต่ แต่คงไม่มีไข่อะ พี่ชื่นไม่เห็นมีไข่ลอย ไอ้ต่อไปก็จะมี มีปลาเผา อันนี้แบบไซส์ใหญ่มาเลยนะคะเนี่ย ปลาเผา แล้วก็จะมียอดอะไร ยอดมะ ไม่ใช่ยอดอะไร ยอดสะเดา ยอดสะเดาลวก ก็จะเป็นแตงไทย แล้วก็อะไรนะ มะระ นี่ค่ะ ปลาเผานี่เขาของเขาไซส์ใหญ่เลยนะคะเนี่ย ไซส์นี้เลยค่ะ ปลาเผาร้านดังนี่เขาก็อร่อยนะคะเนี่ย วันนี้ก็เสิร์ฟเมนู เสิร์ฟเมนูใหญ่ไปเลย <laughs> จัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะ รับรองเมนูนี้อร่อยค่ะ อร่อยสุดก็คือน้ำพริกของพี่ชื่น กำลังตำน้ำพริกอยู่ว้ายลูกซื้อปลาช่อนมาให้ ก็ได้ปลาช่อนอีกเมนูหนึ่งจัดรวมไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ทานให้อร่อยเลยนะคะ รับรองอร่อยเด็ดค่ะ สำหรับพี่ชื่นวันนี้มีแต่แบบของที่แบบถูกปากถูกใจทุกคนในครอบครัว ทานให้อร่อยเลยนะคะ น้ำพริกกะปิของพี่ชื่นสามรสเลยนะคะ อร่อยมากเลยวันนี้ พี่ชื่นลองชิมดูแล้วนะคะ ทานกับปลาเผาก็ได้ ทานกับผักสดผักอะไรได้หมดเลยค่ะ แต่พี่ชื่น จะทานอะไรดีนะก็ทานให้หมดทุกอย่างเนี่ยเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ เมนู ทั้งทำด้วยฝีมือเราแล้วก็ปลาที่ลูกชายซื้อมาให้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ